เมนูหากินยากแกงแหนงมักนัดใส่กระดูกหมูมีผู้ใดเคยกินแน่หน่อของเพิ่นก็คือขาวงามค่ะอีดีจ้ามื้อนี้คืออยากก็เลยสิขึ้นไปหาสิกินต้นมักนัดนี่ก็หากินยากก็หมากเพิ่นอีเนาะจ้าพี่น้องหลังจากที่เฮาขึ้นภูมาแล้วก็สิมาหาซับเอาของนาเนาะจ้าเพราะว่าของเจ้าของบ่มีมื้อนี้ก็ตั้งใจว่าสิมาเอาแหนงน้อยๆของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องแต่บ่ฮู้ว่าสิพอกินหรือบ่คือปอกออกมาแล้วมันก็บ่ค่อยมีแนวกินเนาะจ้ามีน้อยๆต้นก็คือว่าใหญ่เติบอยู่เด้อจ้าพี่น้องก็คือมีซ้ำนี่เลยเมนูนี้มีผู้ใดเคยกินอยู่บ่จ้าคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้ออันนี้ก็คือไปเห็นเพิ่นเฮ็ดกินเนาะจ้าเป็นตาแซ่บก็เลยสิมาหาแกงเบิ่งอันนี้ก็สิเป็นแหนงที่ว่าเพิ่นจะเอาไปปลูกแม่จ้าที่มันอยู่ในมาแล้วเฮาก็ต้นใหญ่พร้อมเนาะจ้าเพราะว่าย่านบ่พอแกงมาบักเด้อบักไก่จ้าพี่น้องได้กระสอบนึงมาเบิ่งนำกันจ้ายามใบออกมาแล้วมันสิเหลือซ้ำใดหมากนัดนี่น้ำเพิ่นก็หลายหลายเนาะจ้าพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ใส่ฮอดถุงมือเมนูนี้ก็สิเป็นเมนูที่ว่าเฮิงๆจังกินเทื่อนึงเนาะจ้าพี่น้องเพราะว่าเปลืองแฮงมื้อนี้เฮาก็บ่ได้เอามาหลายปานใดเนาะจ้าแล้วมันก็อยากแข็งพออันใหญ่ๆนี่ก็คือต้องปาดถิ่มหลายเติบเนาะจ้าแต่ว่ามีแนวกินหลายอยู่ต้นนี้เพิ่นกำลังสิเป็นหมากเนาะจ้าแต่ว่าเอามากินก่อนต้นหมากนัดหลังจากที่เฮาปอกมันก็สิเป็นขาวๆจังซี่เนาะจ้าเป็นตาแกงแซ่บอยู่กองใบของเพิ่นนี่หลายหลายเนาะจ้าแต่ว่าหน่อนี่บ่ได้หลายปานใดแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็สิมาแกงเหมือดใส่หมูนำเนาะจ้ามันก็สิได้หลายอยู่ปอกแล้วแล้วเฮาก็สิมาล้างเนาะจ้าจัก สองสาม น้ำให้เพิ่นร่อนดีขี้ดินน้ำต้นเพิ่นก็คือหลายเติบเนาะจ้าเฮาก็สิล้างหลายๆน้ำล้างออกมาแล้วก็คือเป็นตาแซ่บอยู่เด้อจ้าพี่น้องเป็นขาวๆบ่อนใดที่เพิ่นแก่ๆนี่เฮาก็สิตัดถิ่มเลยเนาะจ้าย่านมันบ่แซ่บแล้วก็สิมาจักๆจังซี่เนาะจ้าคือเห็ดหน่อไม้บาดนี้เฮาก็สิมาแกงเลยเนาะจ้าใส่มะอื้อกับแหนงหมากนัดลงไปใส่หมากพริกกระดูกหมูเนาะจ้าแล้วก็เติมน้ำปลาแดกจักจองนึงใส่น้ำข้าวเบื่อยานางลงไปน้ำเนาะจ้าแล้วก็คลนคลนจักน้อยปิดผ้าหม้อไว้เพิ่นสุกแล้วเฮาก็สิมาคลนเนาะจ้าแล้วก็ใส่ผักสะแงแหนงหมากนัดนี่เฮาก็แกงเลยเนาะจ้าบ่ได้ต้มเย็นนะเพิ่นก็สิเป็นแบบว่ากรอบๆไข่หน่อไม้เนาะจ้าแล้วก็มีหวานหน่อยนึงลองซิมเบิ่งเทื่อแรกเพิ่นก็แซ่บอยู่เด้อจ้าเทื่อหน้าจักว่าสิได้ไปหามาแกงอีกเมนูแกงแหนงหมากนัดใส่กระดูกหมูมาเด้อจ้าพี่น้องมากินแซ่บๆนำกันเด้อ
มาจ้าพี่น้องเมนูแกงหมากนัดจ้าแกงอันยังเกาะยอดหมากนัดจ้าพี่น้องเคยกินอยู่บ่จ้า กินหอมแฮงแบบคือหน่อไม้แฮง คือหน่อไม้ไหลที่ว่าเฮาโปกตัวต่ำๆแม่จ้าพี่น้อง หน่อหมากนัด อืม หมากนัดเป็นแบบว่ากรอบๆ จักเอาคือแกงหน่อไม้เนี่ย บ่ได้ขมบ่ได้ผาดเลยจ้ะอืมหวานหวานหน่อยหนึ่งแซ่บ หนักสิเปลืองมังนัดเนี่ยจังน้อยอ่ะ อืม อันนี้ต้นใหญ่ๆกับประมาณสองต้นนะจ๊ะพี่น้อง ส่วนหลายก็มีแต่แหนง ที่ว่าเพิ่นหาหากินหมักนัดนะแม่จ๊ะ ถือว่าได้หลายเด้อจ้ะพี่น้องเหมือดใส่กันกับหมู อืม คุณออม แซ่บ อืม กรอบๆจ้ะ อืม หอมๆเด้อ ผู้ใดเคยกินเนี่ยจ้ะพี่น้องแหนงหมากนัด อืม ถ้ามีหมากนัดหลายๆลองเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง